ฮารุมิ170 บาทแก้วละเท่าไหร่นะ
ถูกมาก 45 บาท
45 บาทถูกมาก อร่อยนุ่มมาก45 บาทสุดยอด
どうもどうも。
น้องมา พบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง kinyuud นะจ๊ะ
กินนี่นะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่โอซาก้าและเราเนี่ยจะพาทุกคนมาที่ร้านเนื้อย่างมีคนบอกว่าทั้งถูกทั้งอร่อยทั้งคุ้มทั้งดีโอ้ยเจ้าภาพโอซาก้าเขาพามาไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะจริงหรือเปล่า
โอซาก้า 行きましょう。
ถึงหน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะดูจากราคาหน้าร้านก่อน190 180 480 มาร้านเนื้อย่างแต่ราคาบนนี่คือเบียร์สด50 บาทเหล้าโซดาเก๊กฮวยบูดในราคา
45บาท
45 บาทแล้วเนื้อ A5 ในราคา130 บาทนี่ถ้ามีแบงค์เทาเนี่ยยังไงก็ต้องมีทอนแต่ก่อนอื่นนี่จ้าพนักงานขายเครื่องดื่มตรงนี้เลยอิราชัยมาเซ
ให้เย็นเย็นเย็น
เย็นๆตรงนี้เลยโอ้โหได้แบบมาเป็นร้านเนื้อย่างเรียกว่าของถูกแล้วก็เครื่องดื่มก็ถูกอย่างนี้เป็นเพราะว่านี่ค่ะ
โซพิมค่ะ
โซพิมคือเมื่อก่อนนะคะเคยเป็นอดีตยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งตอนนี้นะคะมีความรู้สึกว่าเขาเฟื่องฟูถูกหวยระดับ180 ล้าน
เป็น influ ที่สับสูนค่ะ เรารู้ว่าของกินอยู่ดีอะคอนเซปต์ประมาณไหน
เอาเข้าร้านเลยใช่
ใช่วันนี้เราก็เลยจะพามาร้านที่คุณผู้ชม
โอเค
จะต้องถูกใจค่ะ
ต้องถูกใจเอาพาเราเข้าร้านเลยค่
ไปไปไ
เชิญค่ะ
ะ
ป
เราจองมาก่อนนะคะเรามากัน 3 คนก็เลยได้เป็นแบบเคาน์เตอร์
จัง เราข้างใน
ทะเลาะกันในคลิปแล้วค่ะเพื่อนสนิทขนาดไหนจะสั่งผ่าน iPad หรอ
กี่แก้วหกแก้ว
6 แก้วเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่บุฟเฟ่ไม่ใช่บุฟเฟ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อยู่นี่3อยู่นี่2อิมิจิ1แต่มา3 คนสั่งเลย6 แก้ว
แก้วละ180 เยนก็ประมาณ45 บาท
45 บาทถูกมากถูกกว่าไทยอีกนะไทยบอกญี่ปุ่นอะไรก็แพงข้ามบา
เดี๋ยวก่อนนะ กำบาย
ย
หมดแก้วเลยเหรอ มันก็ต้องรักษาภาพลักษณ์นิดนึง
ไม่ดีมั้ง ทุกคนดูของเราเต็มโต๊ะนั่นเองนะจ๊ะเดนวัวหนามากเลยนะ อุ้ยหนามากทุกคนดูนี่น่ากินมากทุกคนนี่คือยุเกะนะคะระวังรอโอ้ ทำมากจ้ะ อร่อยอร่อยว่ะรู้จักร้านนี้ได้ไง
เหลือไว้ให้บ้างนะ
สั่งอีกจานไม่ได้ไง
ได้
ปกติเนี่ยไม่ค่อยบอกใครนะจริงๆแล้วเป็นเหตุผลที่อันนี้ป่ะเลิกทำช่องเพราะว่าเก็บร้านลับ
ตั้งแต่กินอยู่ดีทำมานะไอร้านที่เคยไปอ่ะ
ไปไม่ได้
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 จองไม่ได้
ถ้ามาโอซาก้านะคะโซพิมพ์เข้าไปติดตามได้แต่นางไม่โพสนะ
ไม่บอกว่า
ดูมิจิคารุมิ
ลายสวยมาก
อันนี้170 บาท
170 บาทอันนี้3ที่ไม่ใช่ทั้งจาน170ก็คือสั่งมา3ที่นะคะ1ที่170
ถูกมาก
บาทถูกมากสวยมาก
คือล่าสุดอะตอนไปกินที่ไทยอะถ้าเนื้อลายประมาณเนี้ย 107หลักร้อยได้ซื้อไม่ได้
หลายบาทไม่ได้ไม่ได้เป็นพันโอ้ยน่ากินมากหนามาก
ไม่ได้
とてもばนุ่มมาก อร่อยมาก
ลิ้นวัว
กัดคำเดียวขาด
นุ่มจริง
นุ่มเวอร์
นุ่มมากสุดยอดนี่มันของถูกแล้วดีนะเนี่ยไม่ต้องบอกชื่อร้านละ
ไม่ต้องบอก
เก็บไว้เป็นความลับแม่งเงี้ยเหรอเนาะทุกคนบอกว่าชอบพิมพ์ว่าอยากได้ร้านลับก็นี่ไงลับเลยไม่บอกชื่อร้าน
ไม่บอกชื่อ ให้ไป Google Reverse เอา
ตอนนี้คือแบบเราสั่งเต็มโต๊ะเลยอะนอกจากคารุบินะคะนี่ยังมีแบบเนื้อและนี่อะไรเนี่ยมิจิ
วิธีย่าง
วิธีย่างโอ้โหลงไปแบบนี้เลยเหรออ๋อมันเป็นแบบบางโอ้โหทุกคนแต่มันเต็มเตาเลย130 บาทอะวิน่ากินว่ะจริงๆถ้าอันนี้โปะข้าวก็คืออันอยู่เลยนะ
ถ้าเป็นผู้หญิงกินน้อยนะคือแค่เนี่ย130 บาทบวกข้าวอีกหนึ่งอ่ะอิ่มแล้วนะ
นี่ค่ะมือย่างตอนนี้เราได้มือย่างมือหนึ่งจากญี่ปุ่นแล้วก็มือย่างจากฝั่งไทยนั่นเองนะคะ
ขนาดเป็นอะไรนะซอยจุ
<laughs> โอ้ยหอมมากนี่ค่ะเจ้าถิ่นเขาจะกินเนื้อกับข้าวแบบนี้นะคะ
มันหอมนะคือมันพอมันย่างปุ๊บอะมันมีความไหม้แต่มันไม่ได้ไหม้แบบไม่ดีนะคือมันมีหอมความหอมอะ
อร่อยวะ กลิ่นเตากลิ่นย่างเราต้องบอกแบบนี้กินอยู่ดีทุกคนใครยังไม่กินข้าวขอประทานอภัย
กลิ่นเตา
น่ากินปะ เข้าใจกลิ่นย่างมากินแล้ว
มันจะมีกลิ่นเตาเนาะ
หอมมันยิ่งทำให้เนื้อแบบหอมละมุนขึ้นอ่ะอร่อยมาก ทุกคนอันนี้คือหัวใจวัวนะคะนี่ดิบๆแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าให้กินแบบนี้ได้เลย คุณไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ
กรุบๆนะ
อร่อยปกติอะกิ๊กจะกินแต่แบบพวกแบบยุกเกะอย่างเงี้ยเราจะเห็นบ่อยๆเนาะแต่ว่าหัวใจวัวไม่ค่อยเห็นนะ โอ้ยโอ้แนะนำเลยแต่ไม่ได้เขียนชื่อร้านนะไม่เขียนชื่อร้าน
โอ้คาルビก็ไม่ธรรมดาสุดยอดไขมันเยอะ
ทุกคนดูมันแทรกแบบดีมากอ่ะ ใครจะไปคิดว่าจานนี้หลักร้อยนี่โอซาก้ามีร้านแบบนี้ด้วยเนี่ยยังไง
ประเด็นคือเนื้อหลักร้อยเนี่ยหลักสิบ
หลักสิบเชื่อไหมว่าเป็นเพื่อนกับมันมาเป็น10 ปีอ่ะมันไม่เคยพามาร้านนี้นี่คือครั้งแรกแล้วมันแบบว่าไม่เก็บแล้วร้านลับเลิกลับเถอะ
เวลาจะมามันจองยากไงคนดูเยอะเนอะพอดูเยอะปุ๊บก็มาเยอะ
เราก็ไม่มีที่กิน
เราก็ไม่มีที่กิน
เรายอมเสียสละใช่ไหม
เพื่อทุกคนค่ะ
โอ้โห <laughs> อุ้ยเนื้อเมื่อกี้เหรอ อุ้ยนุ่มมาก45 บาท มีเงินมา1,000ยังไงก็เหลือแล้วเนี่ยเอาไงดีวะไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวเนี่ยเงินเหลือเป็นคนใช้เงินไม่เป็นนะไปเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมด
ร้านดื่มบุฟเฟ่เยอะแยะแถวเนี้ย
<laughs> ยังมีอีกเหรอเปิดช่องเถอะกลับมาเถอะ
ไปต่อได้
นี่มาอีกหนึ่งเมนูน่ากินมากฮารามิฮารามิภาษาไทย
มันคือ skirt อะค่ะมันต้องเรียกว่าอะไรอะภาษาอังกฤษมันคือ skirt
แต่นี่คือสกอยเก่า
อันนี้คือ skirt อันนี้คือสกอยถ้าใครชอบแบบมีเนื้อติดมันกินคารูบี้ใครที่ชอบกินมันน้อยฮาลามี่
ใช่ ประมาณนั้น
ใช่
แต่ถ้าแบบชอบมัน
เดี๋ยวเอาเวฟร้อยมารับ
คอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้ <laughs> คิดว่าคุณพิมพ์เจนไหนคอมเมนต์มาเลยเว็บร้อย <laughs> โอ้ยทุกคนดูในฮารามิน่ากินมากอะแต่ละอย่าง
อันนี้กลับด้วย
อันนี้คือตับนะคะทุกคนร้านนี้แบบหั่นมาแบบหนาๆแบบนี้เลยทุกคนกำลังดูซีนนี้อยู่แล้วกำลังต้องมีคนกลืนน้ำลายอะบอกเลยอะ
คือใครมาดูคลิปเนี้ยตอนดึกอ่ะคือมีบาป
ทำไมวะตอนทำช่องทำไมไม่เปิดเผยร้านลับๆอ๋อ
มันลับไง แก้วผิด
อันนี้คืออะไรเนี่ย
น้ำเปล่า
โอ้โห
เยอะไปเยอะไปต้องเป็นแบบนี้
ต้องเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะแบบนี้นะคะ
45 บาทด้วย
มันก็เลยอร่อยพิเศษนะเว้ยเนาะ
ประเด็นคือพออารมณ์มันได้อะมันก็จะส่งเสริมให้ของที่มันอร่อยอยู่แล้วมันอร่อยไปอีกเว้ย
แล้วพอมันเจอถูกอีกมันก็ยิ่งไปใหญ่
ไปใหญ่คืนนี้ไม่ต้องกลับ
ทุกคนได้ยินแล้วกิ๊กหยุดมันมีงานเช้ามันบอกไม่กลับตอนเดินมาพิมพ์บอกว่าจะดื่มน้อยๆน้ำเปล่าดื่มอะไรไม่ใช่มันไม่ใช่สายเราสปอนเซอร์น้ำเปล่าไม่เคยเข้านะจะมาเข้าตอนนี้ไม่ได้ คุณดูก็คืองงแล้วน้ำเปล่าเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แบบนึงโอเคไหมเนี่ย
โอเค
ใครไม่ได้กินเนื้อย่างแม่งแบบเปื้อนได้ขนาดนี้วะ
โอ้ยคืออยากจะบอกว่าผงซักฟอกญี่ปุ่นน่ะมันใช้ดีมาก
เอาแล้ว อย่าบอกว่ากำลังจะ tie-in เป็นเจ้าของผงซักฟอกแบรนด์หนึ่งเดี๋ยว คนดูเลิ่กลั่กเอานะเลิ่กลั่ก
โปรดติดตามโปรดติดตาม
เดี๋ยว สินค้าตัวต่อไป
ผงซักฟอก
ผงซักฟอก ทำไม
ทำไม เอาคนจีนบอก
เอาทำไมด้วยเหรอทำไมด้วยเหรอ
ไปด้วย
แก้วละเท่าไหร่นะ
45 บาท
แก้วเท่าไหร่ไม่จิ
สอง
อ่ะเมา
เมา
จบเกมแก้วละเท่าไหร่แก้ว3จริงๆอากี้ก็ไม่ได้ชอบดื่มนะเรามีศักดิ์ศรีหญิงไทย
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ญี่ปุ่นไม่เข้าใจผู้หญิงคนไหนกำลังอยากมีแฟนญี่ปุ่นนะคะบอกเลยว่าไม่ต้องเรียบร้อยหมดแก้วอย่างนี้
หมดแก้ว
แล้วผู้ชายญี่ปุ่นจะแบบได้เหรอจริงเหรออยู่บ้านนั่งงี้เลยนะ
จริงๆอ่ะการดื่มสำหรับผู้หญิงมันเป็นเรื่องที่ดีเรารู้ว่าดื่มยังไงดื่มเท่าไหร่
ชอบคำนี้พูดอีกทีได้ผู้หญิงที่อะไรนะ
เป็นเรื่องจำเป็น
เรื่องที่ดีใช่ไหม
เรื่องที่ดีดีค่ะ
ทัวร์ลงใช่ไหมแล้วทัวร์อยากจอดไปจอดช่องนี้นะ
ไม่แต่แกคิดดูสมัยนี้นะด้วยความที่อะไรอะไรมันเยอะเนอะสิ่งล่อแหลมการเข้าถึงมันง่ายการดื่มไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ
นี่ไม่ได้พูดนะ เอาไม่ใช่เรื่องผิด
แต่ดื่มยังไงให้เป็นเนาะเราดื่มเป็น
ดื่มไม่ผิดแต่ต้องดื่มให้เป็น
ใช่ต้องดื่มให้เป็นเชิญ
อ่ะชน สรุปรีวิวในวันนี้นี่คือการรีวิวกิ๊กฮุยบุตรในราคา45 บาท
ถูกต้อง
เนื้อย่างแต่อันนี้ก็45 บาท
มาแล้วจ้า
อันนี้
เจ้าภาพบอกว่าเมื่อกี้ไม่ได้กิน
แต่มันอร่อยมันกินไปแล้วแต่ไม่พออันนี้ต้องเติมอร่อยจริง
กินไปคำนึงเหรอ อันนี้คือจาน 2อร่อยขนาดไหนโอ้ยดูดิอันนี้อร่อยมากเขาบอกว่าใครอยากกินเนื้อนะคะมาโอซาก้าอยากให้แนะนำมาร้านนี้อันนี้แบบไม่ใช่บุฟเฟ่แต่ว่าราคาถูกมากและเนื้อคุณภาพดีร้านชื่ออะไรนะ
อร่อยอร่อย มาก มาก Shin Nikuyakiya
Shin Nikuyakiya
ตรงย่านชินมาจิค่ะ
ชินมาจิใกล้ๆชินมาจิเดินมาได้เดินมาได้ก็เรียกว่าจากร้านลับจะไม่ลับอีกต่อไปแต่ให้รีบมาเพราะว่าแค่นี้ญี่ปุ่นก็เต็มร้านเลยนะ
อยู่ใกล้ๆชินไซบาชิ เดินมาได้
ก็อยากอร่อย
มันอร่อยห้ามแชร์ห้ามแชร์ห้ามแชร์
อย่าแชร์ ร้านลับห้ามแชร์อย่าแชร์อย่าแชร์ปุ่มขวามืออย่าแชร์
จองไม่ได้